สวัสดีครับชอกอฟรถมือสองจากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ วันนี้มีสินค้าเข้ามาอีกหนึ่งคันครับ เป็น isuzu มังกรทองเครื่อง 3000 เทอร์โบครับ คันนี้รถพร้อมใช้นะครับ ภาษี 69 นะครับ ไม่ขาดนะครับ เล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับ นี่ภาษี 69 เล่มพร้อมชุดโอนครบ ยางปี 22 นะครับ ไอ้ยางฝั่งนี้ 24 ฝั่งข้างหลัง 23 นะครับ ยางยังใหม่อยู่เลย พร้อมใช้นะครับ คันนี้ได้คอกเลสด้วยนะครับ คอกแจ้งลงเล่มแล้วเรียบร้อยนะครับ คันนี้มีตำหนิสีครับ สีไม่สวย ครับ มีตำหนิสีนะครับ สีไม่สวยนะครับ ขายตามสภาพครับ สีไม่สวยนะครับ เดี๋ยวดูโดยรอบคันครับสี สีมีตำหนิสีนะครับ ช่วงล่างคันนี้ดีมากครับ นิ่มมาก ขับนิ่มๆเลยครับ มาดูตำหนิสีครับ นี่มีตำหนิสีนะครับตำหนิไฟแตกหน่อยนะครับ ขายตามสภาพกันครับ ลดราคาถูก ประมาณนี้ครับ นี่ครับสี กระบะสวยนะครับคัสซีสวยนะครับ ไม่มีผุไม่มีดามนะครับคัสซีสวยนะครับ มาดูภายในกันครับ นี่ภายในสวยๆเลยครับคันนี้ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นมาก เบาะไม่ขาดนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ ไม่ขาด แต่ก็มีคราบ หน่อย เบาะหลังไม่ขาดนะครับ ไฟเพดานติดครบนะครับ ไฟเพดานติดครบ ระบบไฟระบบ เกน้ำมันใช้ได้ครบนะครับคันนี้ พร้อมใช้งานเลยครับ ข้อคันนี้แจ้งลงเล่มแล้วนะครับ แจ้งลงเล่มแล้ว มาลองฟังเสียงเครื่องกันครับ คันนี้ขายตามสภาพนะครับ ชึ่มเดียวติดเลยครับ เครื่องดีมากครับ คันนี้จะมีตำหนิอีกหนึ่งอย่างนะครับคันนี้นะครับ เครื่องเขาจะมีไอหน่อยนะครับ ครับคันนี้ปั๊มน้ำเปลี่ยนใหม่นะครับวาล์วน้ำเปลี่ยนใหม่นะครับ กระปุก power เปลี่ยนใหม่นะครับพวงมาลัยเบามากครับ มีไอหน่อยๆนะครับ ประมาณนี้ครับไอเครื่อง ไม่ถึงกับแย่ครับ น้ำเป็นหล่อเย็นนะครับ coolant นะครับ ผมเล่นให้ดู ระบบความร้อนหายห่วงครับใช้ได้ น้ำนิ่งๆครับ ปัดน้ำฝนฉีดน้ำฝนใช้ได้นะครับ ครับขายตามสภาพครับ สนใจติดต่อมาครับ 0 8 7 7 2 9 1 8 5 6 ครับชอก๊อฟรถมือสองจากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ขอบคุณครับ